ไหวปะเนี่ย ฮะ
มันมันไอ้หัวหินเป็นเป็นขาวกูวิ่งเข้าไปหาไม่เจอใครเลย
ไอ้เพจเมื่อกี้กูก็เจอ ไอ้ ใช่ยายเหรอวะหรือว่าใครวะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ยายมันคือคนเป็นลักษณะใส่เสื้อสีขาวพอกูวิ่งเข้าไปหาเว้ยพอกูวิ่งเข้าไปหาเสร็จปั๊บทุกอย่างหายหมดเลย
ว่าอยากดู
แม่งแบบเห็นเต็มเต็มเออเต็มเต็ม
โอ้ยเนี่ย
อีเจ๊
อะไร
มึงไม่น่าเลย
อ้าว
แม่ง
ก็อุตส่าห์บอกแล้วนะว่าเออเขาเผื่อเขาต้องการบุญหรือเปล่า
ก็ไปให้เขาไอ้
เฮ้ยแต่น่ากลัวจริง
เขาจะเอาบุญเหรอ
เหี้ยออกมาโคตรชัดเลย
นั่นไง
แม่งเหมือนตัวคนแบบมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นเหมือนตัวคน เป็นเหมือนตัวคนเลย
ไปให้บุญเขา
ส่งมาแล้วเราปักด้วย
เพราะเรามองทุกคนนะเราไม่
อะ
เฮีย
ต้องมองผ่านกล้องเลยไม่ต้องมองผ่านกล้องเลยคือมองด้วยตาเปล่าเราเห็นว่าเป็นตัวคนเลยแต่จังหวะเราวิ่งไปคือมันเป็น
ว่าแล้ว
ลิงก์
ลักษณะเหมือนแสงขาวๆแล้วก็หายไปเลย
หลังจากนี้จะแรงไหม
กูเรียบร้อยเลย
ได้เสือกให้บุญเขาเหี้ยไม่แรงดิทั้งนั้น
นะครับ
อาปากพูดยังไม่ทันได้ได้ได้ประมาณว่าเออจะแบ่งบุญให้เท่านั้นแหละเขาก็โผล่มาเลย
เขากายละเอียดเราอะมันกายหยาบ
ใช่
แล้วเราอะมีโอกาสที่จะหาบุญอะแสวงบุญอะได้มากกว่าเขาเขาไม่ได้แค่นั่งรอบุญเว้ย
เฮีย
อ่าไม่เป็นไร
ลูกแกเอาบุญไปให้เขาไอ้เหี้ยเต็มเต็มอ่ะ
ไป
ว่าแล้ว
แล้วมึงไปขึ้นเขากันมากันน่ะโอ้โห
โอเค โอ้ยชื่อน่ากลัว
เป็นเรื่องแล้ว
บุญโคตร
จริง
เรียบร้อยเลย
แรง
กูบอกแล้วบอกแล้ว
เนี่ย
อ่ะ
ไปดูไปดูไปดูไปเดี๋ยวไปขอบคุณผู้ใหญ่ครับ
คนเดี๋ยวเราไปตามเขาต่อ นะครับเดี๋ยวเราไปตามมาต่อขอบคุณ
ไป
โอ้ยเหวอเลยเมื่อกี้
ไปเร็ว
เนี่ย
อ่ะแบบนี้
นี่นะครับเดี๋ยวผีเห็น
เอาดีๆ
เออ โอเคนะครับผมนะสวัสดีทุกเพจที่น่ารักทุกท่านนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมทีนะใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่แชร์ฝากแชร์ด้วยใครยังไม่กดติดตามเพจฝากกดติดตามเพจให้เลยนะครับวันนี้นะ มาพบกับเพจกะลาตาเดียวนะครับผมกับค่ำคืนนี้ผมจะตามไปตามล่ากับยายไม่รู้ชื่ออะไรไปทุกคนจัดไป
ยายไหนวะ
ใคร
เอ้าใครอ่ะ
อ๋อตกใจกูว่าใครวะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูก็ว่าใครเออ
อ๋อ ผมก็ตกใจเอ็มมันมาเดินอะไรอีกเดี๋ยวก็หลงหายเข้าไปอีกเดี๋ยวก็มึนเหมือนรอบที่แล้วว่ากูถือไลฟ์อยู่ยังไม่จบไลฟ์
อ๋อ อืม
กูตกใจเลยเดี๋ยวว่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันถอยมาทำไมอ่ะ
เดิน เอ็มมึงเจอใครอ่ะ
ไม่เจอใคร ฮะ
ใครวะ
ข้างเสา
ข้างเสา
เสาไหนวะ
กูหรือเปล่าข้างเสากูหรือเปล่า
เสาไหนวะเสาไหน เสานู้นเหรอ
เอาดีๆ
เฮ้ยเอาดีๆดิเดินไปดิ
ไอ้บอลมันซูมดิใครวะเดินอยู่น่ะใช่ไหม
เฮ้ย
คนหรือเสาคนหรือเสาซูมดิคนหรือเสา
เฮ้ย เฮ้ย มึงไม่ต้องซูมเลยไอ้สัตว์เนี่ยกูยังเห็นอยู่เลยไอ้เย็ดแม่
ซูม
ของกูของ
ของมึงเห็นไหมเอ็มมึงเห็นปะ
ของกูเป็นเงาโปร่งแสงเลย
ไอ้บอลของกูอะ
นั่นไงเห็นไปเลยเห็นไปเดินไปนี่เลย
เงาโปร่งแสง ไปดูด้วยวะใครวะ
ลุงผมกำลังจะปิดรายการแล้วผมได้ยินเสียงคนคุยกัน
โอ้ยโอเค
มันเป็นเงา
นั่นน่ะ
ใคร
โปร่งแสงเดินผ่านเดินข้ามเลย
อะ ของเราเห็นป่ะ
เห็นดิ
ทุกคน
เดินข้ามจากซ้ายไปเดินเดิน
เห็นใช่ไหม
เห็น
ขวาไป
กูพูดว่าเห็นเห็นเห็น
ขอทุกคนขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหม อยากให้คนนี้ชื่ออะไรพิมพ์คอมเมนต์มา
เออ
เดี๋ยวให้
ไม่ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่เสา กูก็พูดอยู่ไม่ใช่เสา
ฮะ
ฮะ เนี่ยเออได้ หรือแกจะไปด้วย
ไปด้วยได้ไหม
อยากอยากอยากพิสูจน์เหรอ
ไม่อยากรู้อยาก
นี่ก็อยากรู้อยากเห็น ไปดิเดินไปดิ
แต่ก็กลัวนะเว้ย
ไม่หรอก
ยังไม่ทันไรเลยขนลุกเลย
เมื่อกี้อ่ะเห็น
เห็นอะไรพูดดิ
เห็นเป็น เห็นเป็นขาวๆเดินลอยไปอย่างนี้เลย
เลยเนี่ยนะ
เออ จริงๆ
เฮ้ยมันจะลอยไปไหน
ไม่ไม่ใช่เสาคือคือไม่ใช่เสานี่คือเดินตัดผ่านนี้เลยเดินตัดปุ๊บแล้วว้าเข้ามาฝั่งสระน้ำเลย
ลงน้ำเหรอ
เอาแล้ว
เดินลงไปเนี่ยเหรอ
เอาแล้ว
เดินลงสระว่ายน้ำสรุปเขาตุยในสระน้ำหรือตุยในห้องน้ำวะ
เอาแล้วมึง
ไม่รู้
หรือเขาตามมา
ไม่รู้
ไปเลยไปเลย
เอาหุย
ไปเลยฮะทุกคนไปกันเลย
ไปนู่นเลยมึงไปพาไปดูดิเมื่อกี้เขาเหมือนเขาเดินไปสระว่ายน้ำ
กูจะไม่ใช้ไฟฉาย กูไม่อยากเห็น
เฮ้ย มีเสียงร้อง มีเสียงร้อง
มีเสียงร้องเสียงผู้หญิง
เสียงร้องผู้หญิง
ทุกคนอันนี้ความคิดของผมนะ
เสียงกรี๊ดด้วย
อีกวะ
มีกันอยู่แค่นี้นะไม่มีใครแล้วนะมีกันอยู่แค่สามคนนะครับทุกคน
เดี๋ยววิ่งตกน้ำแล้วกัน
ฮะ
ไม่ใช่สายวิ่งตกน้ำแต่บอลไม่ช่วยนะ
ใช่กดไลค์กดแชร์บอกต่อไปนะทุกคนนะใครที่เพิ่งมาจาก Friday สาม วี แปด มาตามกันต่อนะทุกคนนะ มาตามกันต่ออะไรตะบอลเห็นอะไร
ใคร
อุ้ยโอ้
อะไรวะ
ยโอ้
ที่ที่ไหนมึงเจออะไรไม่บอกกู้อะ
ยโอ้ ยโอ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงเจอใคร อะไร
เมื่อกี้เลย
เมื่อกี้ใครกูไม่เห็นใครเลย
เมื่อกี้เลยอยู่ฝั่งนู้น
นี่ใครใครเอเอบอ
ตะบอล อันนู้นอันนู้นเอ็มเอ็มมันส่งคนอยู่ เขาออกมาขอบคุณเจ๊ ไม่ต้องมาขอบคุณกูหรอกกูก็แค่แบ่งบุญที่ทำบุญมาให้อะไร
อะไรตะบอล
แต่บอลก็มานี่ดิ
ผีก็หักคอหรอก
เอา
อะไรตะบอล
เอาเอาเอา
อะไรตะบอล
เอา เอา
ไม่มาหาผมนะครับผมคนบาปนะครับผม อะไรเนี่ยตะบอล
กูบอกแล้วว่าใช่
เสียงเมื่อกี้นี้ก็แสดงว่าเขาอะดิ
เขาร้องไห้ไง
เออ
เขาร้องไห้เลยเมื่อกี้
ทำไม
เออกูก็ไม่น่าแบ่งบุญให้เขาเลย
ไปดู
หมวยก็เลยบ่นกูเลย
บ่นว่า
<laughs> ฮะ
บ่นว่า
ก็เขาออกมาเต็มๆเลยไง ใช่
จะไม่ใช้ไฟฉายแล้ว
ใช่ไม่ได้บอล
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เสาเปล่า
ไม่รู้เสามะพร้าวมะพร้าว
เสาว่า มึงดูดีๆดิ
เสาเปล่า
เชื่อกู
เสาเหรอ
มึงไม่ต้องซูมแค่นี้กูก็เห็นแล้ว
กูมะพร้าวสูงสูงนี่
เสาเหี้ยหรือเสา
ไปไหนแล้ว
เสาขยับ
ดู ดูดู
เฮ้ยเสาหายไอ้เหี้ยเสาลอยได้
ดู
เสาลอยได้
เสาลอยได้
ลอยหาย
เห็นแล้ว
เสาเหรอวะ
เสาลอยได้
หนูต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
ต้องไม่ไม่ใช่
มึงเอาอะไรคิดว่าต้นมะพร้าววะ
ต้นไหนวะต้นนี้เหรอ
เจ๊
ทุกคน
ไม่ไม่ได้เดี๋ยว
กูว่ากูเห็นแล้วนะไปดูเดินไปดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหรอ
เดินไปดิ เออแต่บอลก็ไปดิเร็วๆ
กูก็กลัวนะเนี่ย
หน้าแกน่ากลัวกว่าผีอีกจะบอกให้
สวย
ใช่ดูหน้ากูดิหน้ากูออกจะดูดีดูดี ใช่ไหม
สาวครับ
เฮียแม่งน่ากลัวว่ะ อ่ะพอกูมาอ่ะเออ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 ขอขอหน่อยดิขอดิตะบอลขอเลยขอเลย
ออกมาแล้ว
วิญญาณสัมภเวสี
เออ
พี่สาวชุดขาวนะครับถ้าพี่ยังวนเวียนอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ขอให้ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายอีกครั้งหนึ่งครับผมสาธุ
สาธุ
พี่สาวครับ
พี่สาวครับ
ถ้าพี่ พี่ยังอยู่นะพี่ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายให้ผมทั้งสามคนได้เห็นและลูกเพจให้ได้เห็นเลยนะ
โอ้ยเหี้ยโอ้ย เดี๋ยว
ไอ้บอล
เห็นไหม
โอ้ย
กูบอก
เดิน
ใจลงอยู่ตุ่มเลยเมื่อกี้กูแขนเกาะหลังกู
ไม่กูเดินกูกูก็เดินมัวแต่มองดูไร
เดี๋ยวก็ตก
โอ้
อีเหี้ยเกือบหืมน้ำแฉะ
ย
ตกไฟมึงสบายเลยมึง
เลย มึงเกือบแล้ว
มาดีเอาดีๆ
กูไม่งมนะ กูไม่งมนะ
โอ้โห
กูไม่งมนะ
โอ้โห
โอ้กูไม่งมกูบอก
อะไร ทำไมอะ
อะไรนะ
แต่บอลนี่แกมองอะไรเห็นอะไรดีวะ
มึงหันไปดูสิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มึงซูมมึงให้กูซูมใช่ไหมนี่เสาไหม เสาไหมล่ะ เสาเหี้ยอะไรเดินได้เนี่ยเสาเหรอ เสาเหรอไม่ใช่เสา กูบอกแล้วไม่ใช่เสา เออดิ
แพงวะ
อะกำแพง
อันนี้เราเอาไม่หลอกแม่ง
อะไร
อะไร
เสียชีวิตตรงนี้ป่ะวะ
วะเขาตกน้ำตุยไปตะบอลเขาใกล้จะเสียชีวิตที่น้ำตกน้ำตายเนี่ย
กูบอกแล้ว ระวังนะต้องระวังด้วยนะ นี่แหละกูแม่งไม่น่าเลย
นี่ผู้ส่องอยู่เจอหัวกะโหลกโผล่ลอยขึ้นมานะมึง
ไม่น่าแบ่งบุญให้เลยพอแบ่งบุญปุ๊บมาปั๊บเลย
ไม่รู้คนบาปอ่ะ
ฮะ
คนบาป
คนบาปอ๋อแกทั้งคู่
เออคนบาปไม่มีบุญ
มึง กับตาบอล
เออ
ยังไม่ได้ขึ้นเขายังไม่ได้ขึ้นเขาคิชกูฏ
คนบาป
มีแต่กูคนเดียว
ขนาดยังไม่
เออ
ยังไม่ขึ้นยังมา
เออ
อะไรที่มึงอ่ะ
เห็นไหม
เป็น
เห็นไหม
มึงขอบุญบุญ
อะไร
แกอยู่ตรงนี้นะ
เออ
เดี๋ยวผมไปนั่งฝั่งนู้น
อ่ะลองดู อ่ะ ตะบอล ตะบอลหน่วยกล้าตายของเรานะทุกคนจ๋านะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผมกับ แม็ก หนึ่งสี่เจ็ด เอส นะครับผมนะเปิดด้วยวันนี้สองร้อยบาทคุณจะได้เครดิตฟรีอีกห้าสิบบาทและจะได้จากทางเพจกะลาตาเดียวอีกหนึ่งร้อยบาทสองใครที่เปิดยูทสามร้อยบาทคุณจะมีสิทธิ์หมุนวงล้อรับ ทองคำเป็นลุ้นทองคำนะครับผมนะแล้วก็จะได้เครดิตฟรีจากทางเพจอีกหนึ่งร้อยบาทเพียง add ไลน์เพิ่มเพื่อนไปบอกกับผู้ใจดีว่ามาจากเพจกะลาตาเดียว
ดูนู่นตะบอลอยู่นู่นแล้วนะ
เออ
ทุกคนนะ
เชื่อกู
นั่นคือตะบอลนะฮะ
กูเป็นผีนะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือตะบอลนะทุกคนนะ
ทุกคน
อะไร
ถ้าผมเป็นผีนะผมจะถีบตะบอลตกน้ำเลย
ถ้าพี่ยังเดินวนเวียนอยู่ ตรงนี้นะ
อ่ะ
ออกมายืนหรือมานั่งข้างๆผมก็ได้
เออ
เอาที
อันนี้ตะบอลนะทุกคนนะ นั่นคือตะบอลนะอ่ะตะบอลนั่งแล้วนะ
เออมันก็ดึงขาตะบอลไปหรอก
เออแล้วถ้าสมมุติแกตกน้ำไม่มีใครช่วยแกนะ
กูบอกเลยไม่มีใครนะ
พี่สาว ถ้าแน่จริงพี่สาวเดินไปหาตะบอลหน่อยเร็ว
เฮ้ย
หนึ่งพันสามร้อยท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์บอกต่อๆไปเด้อ อันนี้ตะบอลอยู่คนเดียวแล้วนะ
ทุกคน ทุกคน
อะไร
ผมขอ tie-in นิดนึงนะ ใครไม่มีทุนนะครับผมนะทักแชทเพจมาสิบคนแรกเท่านั้นจบไลฟ์แล้วผมไม่ให้เดี๋ยวให้เครดิตฟรีไปเล่นเกมคนละห้าสิบบาทสิบคน ใครไม่มีทุนทักแชทเพจมาจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดก่อน
พี่สาวคะ
เดินมาข้างหลังกูนะมึงไอ้บอล
เออ เฮ้ยแต่แต่ถ้าสมมุติว่ากูพูดว่าแบ่งบุญดิ
ลองบอกลองมาแบ่งแบ่งบุญให้เขาดิ
เออถ้าลองพูดว่าแบ่งบุญที่เขาจะออกมาป่ะวะ
ลองแบ่งบุญนี่บอลแบ่งบุญให้เขาดิ
เฮ้ยตาบอล
แบ่งบุญนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่น่าพูดเลยตาบอลมึงจะแบ่งบุญอะไรเรา หนึ่งพันสี่ร้อยคนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะอ่ะกูกดไฟฉายให้
ไปฉายกูไปฉายกูมีอยู่แค่เนี้ยตัวเล็ก
เออตัวเล็กก็ตัวเล็กไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เห็นขาตะบอลอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยท่านนี่นะไม่มืดแล้วไม่มืดแล้วเจ๊เจ๊เจ๊ส่องอยู่นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเอาไฟฉายส่องแล้วเนี่ย
นี่ตะบอล ตะบอลไม่มีหัว
เฮ้ย พี่สาวขา
อย่ามานะ
มาเนาะมานั่งเป็นเพื่อนตะบอลหน่อยเอาเหี้ยไฟหมดอีดอก
ไฟมีแค่ห้าไฟมีแค่ห้าวิ
เอามานี่ดิ
ไฟมีแค่ห้าวิ
ตะบอล มีไหม มีใครมานั่งกับแกเปล่า
เฮ้ยไม่มี
มีรู้สึกไหม เดินเหรอ มาใกล้ๆเหรอ
ใครไม่รู้ ใครไม่รู้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่ดุย
เดี๋ยวนะ
เห็นปะ
ต้องดู
เห็นปะ
ต้องดู
เห็นไหม กูว่าเขาเกาะหัวตะบอลอยู่นะเว้ย
อุ้ยเดี๋ยว
กูว่าเขาเกาะหัวตะบอลอยู่มึงเชื่อกูดิ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เขาเกาะหัวตะบอลอยู่
<laughs> มึงขนาดกูโคตรพ่อโคตรแม่สูงเลยตะบอล
โอ้ ย
มึงมา
ตะบอล
ตะบอล
มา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 แล้วมามาแล้วมามาแล้วมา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 ไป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 
ตะบอลตะบอล ตะบอลมึงเห็นไหมเนี่ยตะบอล ตะบอล ตะบอล เร็วเร็วตะบอลไอ้เหี้ยเร็วกูกูบอกคนแม่สูงเลยไอ้สัตว์เอ้ยเร็วเร็วเร็วตะบอลตะบอล มาเร็ว เดี๋ยว
บอกแล้วบอกแล้ว
กูบอกกูบอกแล้วเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูจะไปท้าใครตะบอล
ไปให้ไปให้บุญกับเขาเป็นไง
ไอ้บอล ไม่มีแล้วเป็นว่าโดดน้ำไปแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยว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 
เขาโดดน้ำไปแล้ว
กูซูมกลับก่อน
โดดน้ำไปแล้ว
แม่งมึงนี่กล้องมึงนี่โคตรซูมโคตรยากเลยเฮ้ย
มันต้องสองนิ้วเขาโซ่โดดน้ำไปแล้ว
สองนิ้วกูเนี่ยสองสามนิ้วแล้วเนี่ย
สุดแล้วมั้ง
มั้ง
สุดแล้วมั้งเออสุดยังวะเออ
ใช่ไหมอ่ะมึงดูดิ
นี่สองนิ้วเออ
อ๋อต้องงี้เหรอ
ต้องแหวกแบบนี้แล้วก็
ต้องแหวกงี้ใช่ไหม
เมื่อกี้ได้คือตอนแรกได้ยินแค่เสียงเดินไม่ได้หันไม่ได้หันไปมอง
ใช่ไหม เขามาเลยเขาลอยมาหาแต่แกเลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่เหรอ
กระเพื่อม
พอแกพูดบอกว่าเดี๋ยวแบ่งบุญไปให้อะไร
น้ำกระเพื่อม
น้ำกระเพื่อม
น้ำกระเพื่อมก็โดดน้ำลงไปแล้ว
ดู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 
น้ำเอ้า
น้ำมันกระเพื่อม
เอ้า
นี่
เมื่อกี้น้ำมันกระเพื่อม
กูบอกแล้ว
พี่สาวพี่โดดลงน้ำเหรอพี่
ใช่ อะไร
เสียงมันหัวเราะเปล่าวะ
อุ้ยอะไรอะไรร่วงลงน้ำวะ
เอาพี่นพ
เอ้าไอ้นบไปไหนอะ
ไปไหนอะ
ไอ้นบ เอ้าไอ้เหี้ย เอ้า ไหนอะ
ในน้ำอ่ะ
มึงไม่เห็นเลยไอ้เจ๊
ในน้ำเขาโผล่หัวมาเมื่อกี้
อุ้ยสัตว์แล้วก็ไม่บอกกูแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่ มึงไม่บอกกูแล้ว กูก็ว่าอยู่น้ำทำไมกระเพื่อม
พี่เขาโผล่หัวมาเมื่อกี้
ไม่เห็นเหรอ
เออ
โอ้
เขาโผล่หัวมา
ไอ้เหี้ย ไม่บอกกูเลยทิ้งกูเลย
แกไม่เห็นเหรอ
บอลเห็นปะ
เห็น
ก็ยังกูโผล่น้ำมันกระเพื่อมแล้วหัวโผล่มา
ก็ที่ว่านะ
กูก็ว่าทำไมมึงวิ่งหนีกูไปไหน
ตอนแรก ไม่ตอนแรกที่ผมส่องไปดูอ่ะผมก็ว่า นึกว่าเขาโดดลงไปเออแต่แล้วมันเป็นหัวเขาค่อยๆโผล่ขึ้นมาอีนี่เขาไม่เห็นไง
เฮ้อ
เขาโผล่หัวมาเมื่อกี้
เฮ้อ
ไม่ผมเห็นพี่วิ่งไว้ผมก็เลยส่องไปดู
เป็นไงอะ
ชื่อมันเป็น
ก็วิ่งตามมึงไปไง
เขาอยู่ในน้ำ
เออ
แล้วผมก็วิ่ง
กูก็งงว่าเอ้าแล้วมึงวิ่งอะไรกันวะ
เขาโผล่หัวขึ้นจากน้ำกูอยู่ทำไมล่ะ
เอ้า
นี่อยู่ที่บอล
ไอ้ห่า หนึ่งพันหกร้อยท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปกันนะทุกคนจ๋า นะ
ว่าตุยแม่งแม่งมาตายในน้ำแน่เลยว่ะ
เดี๋ยว มันมีอะไรในน้ำวะ
นี่ในน้ำวะ
ไปดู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  อะไร
แต่บอล
เสียงเดินใครเดินจะบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่ยาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ยากหรอก
เดี๋ยวกูขอดูในน้ำก่อนนะ
สาวหรือเปล่า
ครับ
โอ้ยเมื่อกี้เขาโผล่หัวมา
เขาโผล่หัวเหรอ
ตอนที่เราอยู่ฝั่งนู้นนะเขาโผล่อยู่แถวแถวนี้
อยู่แถวนู้นตรงนั้นกับเพื่อนใหม่บอล
เนี่ยเนี่ย ไอ้ตรงที่ผมนั่งอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
น่าจะพอดีกับตรงที่ผมนั่ง
อะไรวะตก
เปล่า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 ไม่ได้ตก
อะไรวะ
อะไร
ใครเดินข้างหน้า
ใครอะ
อะไร
เสียงเดินข้างหน้า
ผีหรืองู
ไม่ใช่งูหรอก ได้ยินเสียงเดินอยู่ตรงนี้เลย
ใช่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ยายเขาบอกว่าชุดขาวเป็นเป็นเป็นผู้สาว ผู้สาวก็คือ
ทำไมผมมันฟูฟูวะ
พี่นพ
มึง
เห็นก็คือตรงจุดที่ผมนั่ง
เออตัวจุดบนนั่งอะไรเพราะมันโผล่หัวมา
ตรงที่จุดที่ผมนั่งเลย
ที่กูบอกน้ำมันกระเพื่อมเว้ยแล้วมันก็
เนี่ย
หัวมันก็ลอยขึ้นมา
เพราะน้ำไอ้ที่น้ำกระเพื่อมก็คือจุดที่ผมนั่งนี่แหละ
เออ น้ำมันก็ลอยมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็ตรงนี้ไงผมนั่งตรงนี้ แล้วเมื่อกี้จุดเดียวกันเลย
เดี๋ยวนะ
ระวังตกนะมึงระวังตกนะ
ไม่ไม่ไม่เราดูน้ำไงทุกคน เปล่าเปล่าเปล่าไอ้นบไม่ได้หาย
อยู่นี่
ไอ้เหี้ยนี่เขาวิ่งหนีเฮ้ย
เมื่อกี้เขาโผล่หัวมาทุกคน
นี่ตรงนี้แหละตรงที่ผมนั่ง
กูก็ว่าทำไมน้ำกระเพื่อม
มันเหมือนน้ำขึ้นน้ำลงเว้ยเนี่ยมัน เนี่ยมันเหมือนน้ำมันขยับเรื่อยๆนะทุกคนถ้าเป็นปลาเปล่ามันจะมองเห็นนะเว้ย น้ำมันจะขยับเห็นปะ
เอ้า ตะบอลระวัง
ตก
เขาตายในน้ำปะวะ
ว่าตกน้ำตายผมเชื่อ
ฮะ เขาตกน้ำตายเหรอ
หัว
พี่
พี่สาวครับ
พี่สาว
มาบุญกุศลที่เจ๊บอลนะ พี่สาว มาบุญกุศลที่เจ๊บอลนะ
เดี๋ยวนะตะบอลไอ้เหี้ยแล้วมึงจะพูดทำไมอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวพอพูดเดี๋ยวเขาก็โผล่ออกมาให้เห็นอีก
เจ๊แบ่งบุญให้นะ
แน่ ถ้าคราวนี้ถ้าคราวนี้
อะไรคราวนี้คราวไหนอีกอะ
ถ้าคราวนี้หมวยบ่น ไม่ต้องมาบ่นกูนะบ่นพวกมึงทั้งคู่เลย
เจ๊
อะไร
เงียบ
อะไร
หนึ่งสองสามลองหันไป
หนึ่งสองสามหันไป
ทางนู้น
ชอบ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
เออ อะไร
อะไรอะ
ก็หนึ่งสองสามหันไป
ไม่ใช่ทางทางนี้ทางนู้น
เนี่ยทุกคน ไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นนะอะโถ หนึ่ง
ลองเอาใหม่ดิ
หนึ่งสอง
หมุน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 สามร้อยหกสิบองศาดิ
หมุนหมุนสามร้อยหกสิบเลย
อ่ะสามร้อยหกสิบองศา
ลองลองหมุนให้ให้ตาบอลดิ
ลองหมุน
อ่ะเอาหมุนช้าๆนะอ่ะ
เออ
อ่ะโอเคไหม
ลองหมุนให้ตาบอลดิ
ไม่เราบอกแล้วอะ
หลังคาเปล่า
อ่ะ
ไม่เราบอกให้เขาออกมาขอรับบุญแล้วแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน ลองแกลองหมุนสามสิบสามร้อยหกสิบให้
อ่ะ
หมุน
เขาดูดิ
หมุน
เลยหมุนรอบไปนะ
สาม
หมุน
บนหลังคาเปล่า
ร้อยหกสิบองศา
รอบเลย
บนหลังคาเหรอวะ
อ่ะหนึ่ง
เออ
นี่มีไหม ไม่มี
บนหลังคาเปล่า
เนี่ย
อยู่นู้นป่ะ
กูระแวงสระว่ายน้ำอย่างเดียวไอ้บอลกูบอกเลย
ไม่แต่เขา เฮ้ยเขาเสียชีวิตในน้ำป่ะเอาจริงๆนะ
ผม กระสระว่ายน้ำอ่ะกูบอกเลย
ถ้าเขาเสียชีวิตในน้ำป่ะ
บอลมึงไปไหน
เจ๊มึงไปไหนวะ
มึงไปไหนบอลมึงไปไหน
เดี๋ยวไอ้ดำไอ้เหี้ยกูสาไปเงียบๆนะไอ้ควายเดี๋ยวเงียบๆกูมานี่
อะไร อะไร
มึงไปไหน มึงไปไหนเล่ามึงเห็นอะไร
เขาอยู่ตรงนู้น
กูไม่รู้กูเห็นมันเดินมากูก็เลยวิ่ง กูเห็นเดินกูเห็นมันเดินไปกูเลยวิ่ง
มึงก็วิ่ง ควายเอ้ย
อะไร
มึงก็นะ มึงเขาอยู่ตรงนู้นอะ
ใคร
เมื่อกี้เลยโอ้โหเอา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 ตะบอลเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยว
พี่สาวเหรอ
เอา เอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูดูก่อน เดี๋ยวดิไอ้เหี้ย แม่งทิ้งกูเลย ไอ้ชิบหาย
ว่าไอ้บอลเจออะไรวะ
ไม่รู้
ไอ้บอลเจออะไร
แม่งบอกให้ไปดูเองด้วยนะ
อะไรบอล
เดี๋ยวโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยกูก็เป็นกูก็วิ่งไอ้เหี้ยเห็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นบไอ้นบไอ้นบไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เดี๋ยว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 แอบแอบไหนวะแอบไหนแอบไหนแอบไหน
เห็นไหม
เห็นแล้ว
ไม่มีหน้า ไอ้บอลตะบอลนั่นเห็นเมื่อกี้แล้วไม่บอกเราเว้ย เขามาวะ
ออกไปดูดิ ออกไปดูดิ เฮ้ย
ไม่มีใคร
เดี๋ยวนะ เธอเธอถ้าเธอออกมาอย่างเงี้ย เธอ
ไม่มีใครแล้วคิดเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีใครแล้ว
เฮ้ยไอ้นบไอ้ฮา ใจเย็นดิ
ไปแล้วกินไม่มีใครแล้วไปแล้วน่าจะไปแล้วเราไปเกิดแล้วมั้ง
สตินะทุกคนนะ ตั้งสติแล้วนะตะบอลไปแล้วไปกองแล้ว ตะกองไปตะบอลน่ะทิ้งพวกเราไปแล้ว กดไลค์กดแชร์ไปก่อนเด้อ เพราะว่าพวกเรากลัวจริงๆนะเฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยขนาดกูยังระแวงเลย
อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นอะทุกคน
เนี่ยมึงดู
อะไร
กูว่าเขาโดดน้ำไปแล้วมึงเชื่อกู
โดดน้ำ
เออ
ตะบอลวิ่งไปกองแล้วจ้ะ
กูก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เราเห็นเป็นเสาวะ
ไหน
โอเคเลย
เสาน่าจะเป็นเสาเสาป่ะบ้าน่ะแต่เมื่อกี้กูเห็นเป็นเงาเป็นผมดำๆเลยนะ
แต่เมื่อกี้ข้างเสากูยืนแบบเนี้ย กูเห็นยืนแบบเนี้ย
ใช่เปล่า
โอเค
เฮ้ย
แต่ข้างตอนตอนตอนที่กูเห็นข้างเสาอ่ะเขายืนแบบนี้ไว้บอลเนี่ยเนี่ย
อืมเขายืนอย่างนั้นเลย
เออแล้วผมแม่งแบบคาดด้วย
ใช่ ใช่
แต่หน้ามันไม่มีลูกตา
ใช่ หน้าไม่มีลูกตาจริงด้วย
กู กูว่าแม่งโดดน้ำไปแล้วมึงเชื่อกูว่า
เออกูว่ากูจะไม่เชื่อแล้ว
เดี๋ยวโลงอกไปคิดว่าแม่งเขาตาม
โลกอกใช่
อะไรมึง
ใช่
ใช่ไหมวะ
ใช่
เออใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่แหละเพราะว่าเมื่อกี้เห็นกระจ่าเลย
ใช่กูก็เห็น
ใช่ก็ใช่ไงกูเห็นกระจ่าเมื่อกี้ตรงเนี้ยมันไม่มีหน้า
กูก็เห็น
กูก็เห็นไม่มีหน้ามึงเห็นเหมือนกูไหม
ก็กูก็เห็นไง
แต่เมื่อกี้มึงซูมเนี่ยมึงซูมเห็นไหมเห็น
กูก็เห็น
แล้วมึงเห็นหน้าเขาไหม
ไม่เห็นหน้า
แต่กูเห็นชุดขาวเว้ยเป็นชุดผู้หญิงแล้วก็
แต่ผมออกแต่ผมบอก ออกดำๆเลย
มันยังไงวะผมผมมันมันปัดเป๋เว้ยแล้วแบบ ไอ้เงี้ยแต่แต่มันลูกตาไม่มีมึงเห็นใช่ไหม
กูเห็น
เออ
กูเห็น กูเห็น
มึงไม่บอกกู
กูบอกแล้วไงกูพูดแล้วไงกูพูดแล้วไงไอ้ยอบไอ้เหี้ยไอ้สันดาน กูบอกแล้วไง ไอ้ควายวิ่งก่อนกูด้วยนะ
แล้วมึงไม่บอกกูอยู่ข้างหลังกูเขาลอยมาหากูแล้วเนี่ย
ก็กูพูดอยู่กูเห็นแล้วก็กูเห็นแล้ว
เขาลอยมาหากูเมื่อกี้
กูบอกแล้วไงก็กูเห็นแล้วมึงพูดอะไรมากูเห็นหมดเลย เห็นทุกอย่าง
ทุกคนทัวร์ลงเจอทำให้บอกผมแม่งจะลอยมาเกาะกูอยู่แล้ว
ก็บอกแล้วว่าเห็นอยู่เห็นทุกอย่าง
ก็ไม่ใช่กูคุยตรงข้างๆบอกสระว่ายน้ำว่ามึงเห็นไหม
เห็น
แล้วไม่บอกกูไม่เห็นอยู่ข้างหลังกู
มึงบอกสรรพคุณเขามายังไงเป็นยังไงลักษณะยังไงคือกูเห็นหมดทุกอย่างกูเลยถึงตอบมึงว่าใช่
แล้วมึงไม่บอกกูว่าเขาจะลอยมาหากูเลย
ใช่ ใช่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เชี่ยตกใจ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้บอล
ยังไม่ออกไปอีก ยังเห็นไม่พอเหรอ
เออ
แม่ง มึงยืนอยู่หลังผมมึงไม่บอกผม
กูบอกแล้วไง
ก็ไปส่งไปนะ
ไปไปไปดูไปไปไป
ส่งไปนู่นได้แล้ว มั้ง
มันเออจะไปดูอีกทีปะล่ะ ดูอีกทีปะล่ะ
ฮะ
ยังจะดูอีกเหรอ
บอลเอาให้แน่ใจ
อ้าว
อืม
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับขออีกทีอีก
ยังจะดูอีกเหรอ
ใช่ไง
ที เอาให้ชัวร์
เดี๋ยวนะ อยากเห็นอีกใช่ไหม
เออ
นี่เอง
ไอ้แค่ลอยมาหาผมเว้ย
ก็กูบอกแล้ว
มึงไม่บอกกูวะ
เอาตรงไหนเอาตรงนี้
ไม่รู้เห็นหลายจุดเลยบอล
ตรงนี้ เห็นตรงไหน
เห็นหลายจุดตรงนี้ก็เห็นตรงนี้ก็เห็น
พี่สาวครับ ถ้าพี่สาวได้ยินเสียงผมนะ เดี๋ยวอีเจ๊เขาแผ่บุญให้ออกมาให้อีเจ๊มันเห็นหน่อย
อืม
ให้ลูกเพจได้เห็นด้วย
เออ
ไม่ต้องให้ผมเห็นนะให้มันเห็นคนเดียว
เออ เดี๋ยวนะไอสัตว์เอาดีๆไหนวะเมื่อกี้กูเห็นอยู่ข้างหลัง เอาเอา
อะไรวะตาบอล
เอา ไปอีกแล้ว
ไปดูดิ ตรงไหน
ไหนวะ
ต้องให้บอกเหรอ
ต้องให้บอกใช่ไหม
ต้องให้บอกใช่ปะ
ต้องให้บอกเหรอ
ตาบอลมึงเห็นตรงไหน
อยู่มึงเห็นตรงไหน
มึงออกมา
เออกูเห็นแล้ว
มึงเห็นยัง
กูเห็นแล้วไอ้น้องมึงเห็นยัง
เห็นยัง
อะไรมึงไม่เห็นอะไร
กูเห็นแล้วไอ้น้อง
มึงเห็นอะไรแล้ว
เออไอ้สัตว์กูบอกแล้วกูเห็นแล้ว กูกูบอกแล้วว่าเห็นไง
มึงเห็นตรงไหน เห็นตรงไหน
ในในประตูห้องน้ำ
กูก็หันเข้าห้องน้ำมันไม่เจอ
กูกับตาบอลได้เห็นแล้ว กูกับตาบอลได้เห็นแล้ว
ผมไม่เห็น
เฮ้ย
เพราะว่าก็ผมบอกว่าให้อีเจ๊กับผมมาเห็น
ผมก็หันไปแล้วไม่เห็นมีอะไรตะบอล
ก็บางทีผมบอกว่าให้อีเจ๊กับผมมาเห็น
แล้วเห็นไหม รูปร่างแบบไหน
เขาโผล่มาอย่างเงี้ย
นั่นไง
โผล่มาประตู
กูบอกแล้ว
นี่อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะ เขาโผล่มาอย่างเงี้ย
อุ้ย
เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตะบอลวิ่งอีกแล้วอีสัตว์
อะไร อะไร
ตะบอลวิ่งตลอดเลย
ตะบอลไม่ทิ้งตลอดเลย
นั่นไง
ไม่รู้แล้วว่าตอนนี้
ไปทุกคนเดี๋ยวไปตามกันต่อที่อื่นดีกว่าไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว เดี๋ยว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อะไร อะไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวอะไร เดี๋ยว อะไร
หยุด
นั่นไง
เมื่อกี้เดินตามหลังมาเลย
นั่นไง ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่บอกกูด้วยนะ
ไอ้ชุดเมื่อกี้ที่มึงบอก คุณน่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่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 บอกบอกเลยนี่นี่หมวยกูฟ้องเลยกูฟ้องเลยไอ้สองคนนี้บอกจะแบ่งบุญให้กูฟ้องเลย กูฟ้องเลย
มันเห็นอยู่ข้างหลังมันไม่เห็นเนี่ย
กูฟ้องเลย
แป๊บนึง
อะไร
มันเข้าใจว่าพี่สองนาทีเปิดไอ้เหี้ยเอ็มแม่งรีบเปิดมันก็ไม่รู้ไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไป
ไปทุกคน ไม่เกี่ยว ยังไม่จบนะ ผมไม่เกี่ยวไปหาตะบอยคนเดียวเลย
เออไปหาแกเลย
ทุกคนยังไม่จบนะครับผมนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับโอเคไหม
ผีทั่วโลกพิมพ์คำว่าผีทั่วโลก
ยังไม่เดี๋ยวขอบคุณนะโอเคนะครับผมเดี๋ยว ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปตามต่อนะตอนนี้ก็ก่อนลงไลฟ์นะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผม
โอเค
เดี๋ยวไปไปตามต่ออีกเพจนึง
โอเคนะคะพิมพ์คำว่า
โอ้ โอเคยังหมดเลย
กูดเอาก็ได้
เออนี่นี่
ง่ายเลย
ถ้าสมมุติว่าหาช่องไม่เจอนะคะถ้าผีทั่วโลกหาไม่เจอพิมพ์คำว่าบ่วงกรรมค่ะ
อ่า อ่า
นี่
พิมพ์คำว่าบ่วงแป๊บนึงนะบ่วง
เอา ไปส่งให้มา
บ่วง
เก้ผีหลอก
บ่วง
เจอหมวย
เนี่ยทุกคนพิมพ์คำว่าบ่วงกรรมนะพิมพ์คำว่าบ่วงกรรมนะคะปึ๊บ
อ่า จิ้มบ่วงกรรมก็ได้
อ่า อ่ะไหนล่ะนี่มันจะขึ้นตรงนี้เลยผีทั่วโลกเห็นไหมคะ
อ่า
ผีทั่วโลกนะคะผีทั่วโลก โอเคค่ะ
อืม มาขอส่งหน่อยยืมเครื่องหน่อย
อ่ะ อ่ะไปค่ะไปผีทั่วโลกจ้ะ
ไปทุกคนไปตามต่อเพจนี้นะคนนะ ทุกคนไปตาม โอเคไปทุกคนย้ายไปตามต่อเพจนี้นะครับผมนะลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับผมนะไปทุกคนย้ายไปเร็วๆย้ายไปเร็วๆทุกคน ย้ายไปนะครับใครหาไม่เจอแคปหน้าจอไว้ก่อนเลยนะครับผม